วิชชาแปดวิปัสสนาญาณ ภิกษุบรรลุ ปฐมฌานละถึง บรรลุทุติยฌานละถึงบรรลุตติยฌานละถึงบรรลุจตุตถฌานอยู่ เธอนั่งแผ่ไปทั่วร่างกายนี้แหละ ด้วยใจอันบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มี ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งกายของเธอ ทั่วทั้งตัวที่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องแผ้วจะไม่ถูกต้องดูก่อนพราหมณ์ เปรียบเหมือนบุรุษหนึ่ง เปรียบเหมือนบุรุษจะพึงนั่งคลุมตัวตลอด ศีรษะด้วยผ้าขาวไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งกาย ทุกๆส่วนของเขาที่ผ้าขาวจะไม่ถูกต้องฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแล เธอนั่งแผ่ไปทั่วกายนี้แหละ ด้วยใจอันบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งกายของเธอทั่วทั้งตัว ที่ใจที่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องแผ้วจะไม่ถูกต้อง ดูก่อนพราหมณ์ภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิ บริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อ ญาณทัศนะ เธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่ากายของเรานี่แหละมีรูปประกอบด้วยมหาภูตธาตุสี่เกิดแต่มารดาเติบโตขึ้นด้วยข้าวสุกและขนมสด ไม่เที่ยงต้องอบต้องนวดเฟ้น มีอันมีอันทำลายและกระจัดกระจายเป็นธรรมดา และวิญญาณของเรานี้ก็อาศัยเนื่องอยู่ในกายนี้ดูก่อนพราหมณ์เปรียบเสมือนแก้วไพฑูรย์อันงามเกิดเองอย่างบริสุทธิ์แปดเหลี่ยม ช่างเจียระไนดีแล้วสุกใสแวววาวสมส่วนทุกอย่างมีด้ายเขียวสีเหลือง ขาว หรือนวลร้อยอยู่ในนั้นบุรุษจัก บุรุษผู้มีจักษุจะพึงหยิบแก้วไพฑูรย์นั้นวางไว้ในมือแล้วพิจารณาเห็นว่าแก้วไพฑูรย์นี้งามเกิดเองอย่างบริสุทธิ์แปดเหลี่ยม นายช่างเจียระไนดีแล้ว สุกใสแวววาวสมส่วนทุกอย่างมีด้ายเขียวเหลือง แดงขาวหรือนวลร้อยอยู่ในแก้วไพฑูรย์นั้นฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นแลเมื่อจิตเป็นสมาธิ บริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ย่อมโน้มน้อมจิตไป เพื่อญาณทัศนะเธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่ากายของเรานี่แล มีรูปประกอบด้วยมหาภูตธาตุสี่เกิดแต่มารดาบิดาเติบโตขึ้นด้วยข้าวสุกและขนม สด ไม่เที่ยงต้องอบต้องนวดฟัน มีอันทำลาย และกระจัดกระจายเป็นธรรมดา และวิญญาณของเรานี้ก็อาศัยอยู่ในกายนี้ เนื่องอยู่ในกายนี้ดูก่อนพราหมณ์แม้ข้อนี้ ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง มโนมยิท ญาณ ภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อ นิมิต รูปอันเกิดแต่ใจคือนิมิต กายอื่นจากกายนี้มีรูปเกิดแต่ใจมีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วนมีอินทรีย์ไม่บกพร่องดูก่อนพราหมณ์ เปรียบเหมือนบุรุษผู้ พึงชักไส้ออกจากป้องหญ้า เขาจะพึงคิดเห็นอย่างนี้ว่านี่ป้องหญ้านี่ไส้ หญ้าป้องอย่างหนึ่งไส้อย่างหนึ่ง ก็แต่ ไส้ชักออกจากหญ้าป้องนั่นเอง อีกในหนึ่ง เปรียบเหมือนบุรุษจะพึง ชักดาบออกจากฝักเขาจะพึงคิดเห็นอย่างนี้ว่านี้ดาบนี้ฝักดาบอย่างหนึ่งฝักอย่างหนึ่ง ก็แต่ดาบชักออกจากฝักนั่นเองอีกในหนึ่ง เปรียบเหมือนบุรุษ จะพึงชักงูออกจากคาบเขาจะพึงคิดเห็นอย่างนี้ว่านี้งูนี้คราบ งูอย่างหนึ่งคราบอย่างหนึ่ง ก็แต่งูชักออกจากคราบนั่นเองฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแล เมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลส ปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ เธอย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อเนรมิตรูป อันเกิดแต่ใจคือ เนรมิตกายอื่นจากกายนี้มีรูปเกิดแต่ใจมีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วนมีอินทรีย์ไม่บกพร่องรู้ก่อนพราหมณ์แม้ข้อนี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง อิทธิ วิทยา อิทธิ วิทยา ภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่ออิทธิวิธี เธอบรรลุอิทธิวิธีหลายประการคือคนหนึ่ง เป็นหลายคนก็ได้หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ทำให้ ปรากฏก็ได้ทำให้หายไปก็ได้ทะลุ ฝากำแพง ทะลุฝากำแพงภูเขาไปได้ ไม่ติดขัดเหมือนไปในที่ว่างก็ได้ผุดขึ้นดำลงแม้ในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ลูบคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากด้วยฝ่ามือก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ดูก่อนพราหมณ์เปรียบเหมือนช่างหม้อหรือลูกมือช่างหม้อ ผู้ฉลาด เมื่อเมื่อนวดดินดีแล้วต้องการภาชนะชนิดใดพึง พึงทำภาชนะชนิดนั้นๆให้เสร็จได้ อีกในหนึ่ง เปรียบเหมือนช่างงาช่างงาและลูกมือของช่างงาผู้ฉลาด เมื่อแต่งงาดีแล้วต้องการงา ต้องการเครื่องงาชนิดใดๆพึงทำเครื่องงาชนิดนั้นๆให้สำเร็จได้อีกในหนึ่งเปรียบเสมือนช่างทองและลูกมือของช่างทองผู้ฉลาด เมื่อหลอมทองดีแล้ว แล้ว ต้องการ ทองรูปพรรณชนิดใดๆ พึงทำทองรูปพรรณชนิดนั้นชนิดนั้นๆให้สำเร็จได้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแล เมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนปราศจากการงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อ อิทธิวิธี เธอบรรลุอิทธิวิธีหลายประการคือ คนเดียวเป็นหลายคนก็ได้หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ทำให้ปรากฏก็ได้ทำให้หายไปก็ได้ทะลุฝากำแพงภูเขา ไปได้ไม่ติดขัด เหมือนไปในที่ว่างก็ได้ผุดขึ้นดำลงในแผ่นดิน เหมือนในน้ำก็ได้เดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ลูบคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ ที่มี ฤทธิ์มีอานุภาพมากด้วยฝ่ามือก็ได้ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ดูก่อนพราหมณ์แม้ข้อนี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง ทิพยโสตญาณภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นบริสุทธิ์ ภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อทิพยโสตธาตุเธอย่อมได้ยินเสียงสองชนิดคือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ ทั้งที่อยู่ไกล และใกล้ด้วยทิพยโสตะอันบริสุทธิ์ล่วงโสตของมนุษย์ดูก่อนพราหมณ์ เปรียบเหมือนบุรุษ เดินทางไกลเขาจะได้ยินเสียงกลองบ้าง เสียงตะโพนบ้างเสียงสังบ้างเสียงบันเดาะบ้าง เสียงเปิงมางบ้างเขาจะพึงเข้าใจว่าเสียงกลองดัง ดังนี้บ้างเสียงตะโพนดังนี้บ้างเสียงสังดังนี้บ้างเสียงบันเดาะดังนี้บ้างเสียงเปิงมางดังนี้บ้างฉันใด ภิกษุก็ฉะนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อทิพยโสตธาตุ เธอย่อมได้ยินเสียงสองชนิดคือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ ทั้งที่อยู่ไกล และใกล้ด้วยทิพยโสตอันบริสุทธิ์ล่วงโสตของมนุษย์ดูก่อนพราหมณ์แม้ข้อนี้ก็เป็นปัญญาของเธออีกประการหนึ่ง เจโตปริยะ ปริยญาณ ภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิ บริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากกิเลสอ่อนอันควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อ เจโตปริยายญาณ เธอย่อมกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่น ของบุคคลอื่นด้วยใจคือจิตมีราคะ ก็รู้ว่าจิตมีราคะจิตปราศจากราคะก็รู้ว่าจิตปราศจากราคะจิตมีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทสะ หรือจิตปราศจากโทสะก็รู้ว่าจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะก็รู้ว่าจิตมีโมหะหรือจิตปราศจากโมหะก็รู้ว่าจิตปราศจากโมหะจิตหดหู่ก็รู้ว่าจิต หดหู่หรือจิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตเป็นมหันคตะก็รู้ว่าจิตเป็นมหันคตะ หรือจิตไม่เป็นมหันคตะก็รู้ว่าจิตไม่เป็นมหันคตะ มหรคตะ จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ว่าจิตอื่น มีจิตอื่นยิ่งกว่า หรือจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าจิตเป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตเป็นสมาธิหรือจิตไม่เป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตไม่เป็นสมาธิ จิตหลุดพ้นก็รู้ว่าจิตหลุดพ้นจิตไม่หลุดพ้นก็รู้ว่าจิตไม่หลุดพ้นดูก่อนพราหมณ์เปรียบเสมือน หญิงสาวชายหนุ่มที่ชอบแต่งตัวเมื่อส่องกระจกเงาหน้าของตนในกระจกอันบริสุทธิ์สะอาด หรือในภาชนะน้ำอันใส หน้ามีไฝก็พึงรู้ว่าหน้ามีไฝหรือหน้าไม่มีไฝก็จะพึงรู้ว่าหน้าไม่มีไฝฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแลเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อเจโตปริย ญาณ เธอย่อมกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นด้วยใจคือ จิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะ หรือจิตปราศจากราคะก็รู้ว่าจิตปราศจากราคะจิตมีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทสะจิตปราศจากโทสะก็รู้ว่าจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะก็รู้ว่าจิตมีโมหะจิตปราศจากโมหะก็รู้ว่าจิตปราศจากโมหะ จิตหดหู่ก็รู้ว่าจิตหดหู่จิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านจิตมีม หรคตะก็รู้ว่าจิตมีมหรคตะ จิตไม่เป็นมหรคตะก็รู้ว่าจิตไม่เป็นมหรคตะ จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ว่าจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าหรือจิต ไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าจิตเป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตเป็นสมาธิหรือจิตไม่เป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตไม่เป็นสมาธิจิตหลุดพ้นก็รู้ว่าจิตหลุดพ้นหรือจิตไม่หลุดพ้นก็รู้ว่าจิตไม่หลุดพ้นดูก่อนพราหมณ์ข้อนี้ก็เป็นปัญญาของเธออีกประการ บุพเพนิวาสานุสติญาณ ภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อบุพเพนิวาสานุสติญาณ เธอ ย่อมระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากคือระลึกชาติ ได้หนึ่งชาติบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้างสี่ชาติบ้างห้าชาติบ้างสิบชาติบ้างยี่สิบชาติบ้างสามสิบชาติบ้างสี่สิบชาติบ้างห้าสิบชาติบ้าง ร้อยชาติบ้างพันชาติบ้างแสนชาติบ้างตลอดสังวัตกัปบ้างเป็นอันมากบ้างตลอด วิวัต กัปเป็นอันมากบ้างตลอดสังวิ สังวัตวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดสัง วัตตวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้นมีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้ไปเกิดในภพโน้นแม้ในภพนั้น เราก็ได้ชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้นมีกำหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้เราย่อมระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมากพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนพราหมณ์เปรียบเหมือนบุรุษจะพึงออกจากบ้านของตนไปบ้านอื่น แล้วจากบ้าน แม้นั้น ไปยังบ้านอื่นอีก จากบ้านนั้นกลับมายังบ้านของตนตามเดิม เขาจะพึงระลึกได้อย่างนี้ว่าเราได้จากบ้านของเราไปบ้านโน้น ในบ้านนั้นเราได้ยืนอย่างนั้นได้นั่งอย่างนั้นได้พูดอย่างนั้นได้นิ่งอย่างนั้น เราได้จาก บ้าน แม้ บ้านนั้นไปยังบ้านโน้น แม้ในบ้านนั้นเราก็ได้ยืนอย่างนั้นได้นั่งอย่างนั้นได้พูดอย่างนั้นได้นิ่งอย่างนั้นแม้เรา กลับมาจากบ้านนั้นกลับมา กลับมาสู่ บ้านของตนตามเดิม ดังนี้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแลเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อน ควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหว อย่างนี้ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อบุพเพนิวาสานุสติญาณเธอย่อมระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากคือระลึกชาติได้หนึ่งชาติบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้างสี่ชาติบ้างห้าชาติบ้างสิบชาติบ้าง ยี่สิบชาติบ้างสามสิบชาติบ้างสี่สิบชาติบ้างห้าสิบชาติบ้างร้อยชาติบ้างพันชาติบ้างแสนชาติบ้าง ตลอดสังวัตกัปเป็นอันมากบ้างตลอดวิวัตกัปเป็นอันมากบ้างตลอด สังวัต วิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ในว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้น มีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้นกำหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้นแล้ว ได้ไปเกิดในภพโน้นแม้ในภพนั้น เราก็ มีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอายุอย่างนั้น เสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้ เธอย่อมระลึกถึง ชาติก่อนเป็นอันมากได้ ได้เป็นอันมากพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศด้วยประการฉนี้ดูก่อนพราหมณ์แม้ข้อนี้ก็เป็นปัญญาของเธออีกประการหนึ่ง จตูปปาตญาณ ภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดพอง บริสุทธิ์ผุดพอง แผ้ว ไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อ จุติเพื่อรู้จุติและอุปบัติของสัตว์ทั้งหลาย เธอเห็นหมู่สัตว์ที่กำลัง จุติกำลังอุปบัติ เลวปราณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยากด้วยทิพย จักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ ผู้เป็นไปตามกรรมว่าสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายกรรมวจีกรรม ด้วยกายทุจริตมโนทุจริต กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตติเตียนพระอริยเจ้ามีมิจฉาทิฏฐิ ยึดถือเอาการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิเบื้องหน้าจากการตายพระกายแต่เขาย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิเบื้องหน้าจากการตายพระกายแตกเขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้ เธอย่อมเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุปบัติเลวปานีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยากด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมด้วยประการฉนี้ เปรียบเหมือนปราสาท ตั้งอยู่หน้าทางสามแพร่งท่ามกลางพระนครบุรุษผู้มีจักษุ ยืนอยู่บนปราสาทนั้น จะพึงเห็นหมู่ชนกำลังเข้าไปสู่เรือนบ้างกำลังออก จากเรือนบ้างกำลังสัญจร เป็นแถว อยู่ในถนนบ้างนั่งอยู่ที่ทางสามแพร่งท่ามกลางพระนครบ้าง เขาจะพึงรู้ว่า คนเหล่านี้ เข้าไปสู่เรือนเหล่านี้ออกจากเรือนเหล่านี้สัญจรเป็นแถวอยู่ในถนนเหล่านี้นั่งอยู่ที่ทางสามแพร่งท่ามกลางพระนครฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแลเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากกิเลสอ่อน ควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อ รู้จุติและอุปบัติของสัตว์ทั้งหลายเธอเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุปบัติเลวประณีตมีผิวพรรณงาม มีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยากด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่า สัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตติเตียนพระอริยเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิยึดถือ การกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่การตายพระกายแตกเขาย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ส่วนสัตว์เหล่าใดประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่การตายพระกายแตกเขา ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้เธอย่อมเห็นหมู่สัตว์ ที่กำลังจุติกำลังอุปบัติ เลวประณีต มีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยากด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ ผู้เป็นไปตามกรรมด้วยประการฉนี้ดูก่อนพราหมณ์แม้ข้อนี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง อาสวักขยญาณ ภิกษุนั้น เมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อ อาสวักขยญาณ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้สมุทัยนี้นิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเหล่านี้อาสวะขย เหล่านี้อาสวะเหล่านี้ อาสวะสมุทัยเหล่านี้อาสวะนิโรธ นี้อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา เมื่อเธอรู้เห็นอย่างนี้จิตย่อมหลุดพ้น แม้จากกามาสวะ แม้จากภวาสวะ แม้จากอวิชชาสวะ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว ก็มีญาณว่าหลุดพ้น รู้ชัดว่าชาติ ก็รู้ รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีดูก่อนพราหมณ์ เปรียบเหมือนสระน้ำบนยอดเขาใสสะอาดไม่ขุ่นมัวบุรุษจัก บุรุษผู้มีจักษุยืนอยู่บน ขอบสระนั้นจะพึง เห็นหอยโข่งและหอยกาบต่างๆบ้าง ก้อนกรวดและก้อนหินบ้างฝูงปลาบ้างกำลังว่ายอยู่บ้างหยุดอยู่บ้างในสระน้ำนั้น เขาจะพึงคิดอย่างนี้ว่าสระน้ำนี้ใสสะอาดไม่ขุ่นมัวหอยโข่งและหอยกาบต่างๆบ้าง ก้อนกรวดและก้อนหินบ้างฝูงปลาบ้างเหล่านี้กำลังว่ายอยู่บ้างกำลังหยุดอยู่บ้างในสระนั้น ดังนั้นฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแลเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหว อย่างนี้ ย่อมโน้มน้อม จิตไปเพื่อ อา อาสวัคยญาณย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้สมุนี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เหล่านี้อาสวะ นี้ อาสวะสมุทัยนี้อาสวะนิโรธนี้อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา เมื่อเธอรู้เห็นอย่างนี้จิตย่อมหลุดพ้นแม้จากกามาสวะแม้จาก ภวาสวะ แม้จากอวิชชาสวะ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว ก็มีญาณว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีดูก่อนพราหมณ์แม้ข้อนี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง ดูก่อนพราหมณ์นี้แหละคือปัญญานั้น